อ่าโอเค
วันนี้ครับหมอซันมีเคสจะมาเล่าให้ฟังครับเป็นเคสเคสหนึ่งครับที่เหมือนเรื่องการปวดคอเป็นกระดูกคอเสื่อมสามข้อวันนี้ฮะตอนแรกเขาปวดคอแล้วเขาลุกเดินไม่ได้คุณหมอจะให้ผ่าตัดแต่หมอตอนนั้นเขารอดแล้วแล้ววันนี้หมอซันมีเซอร์ไพรส์จริงๆนะไม่ได้จะจะถ่ายนะแต่แบบทีมงานขอให้ถ่ายจะมีเซอร์ไพรส์เราไปดูครับว่าหมอซันจะเซอร์ไพรส์อะไรคนไข้ครับแบบตามมา นี่ แต่แดน ตอนนี้เขาเริ่มลุกได้แล้วเราต้องมีอุปกรณ์ช่วยนะ ตื่นเต้น อ่ะนี่ นี่เป็นอะไรรู้เปล่า รู้เปล่า อ่ะ สวัสดีคุณลูก วันนี้หมอมีเครื่องช่วยพิเศษ จากตอนแรกเดินไม่ได้ใช่ไหมตอนนี้กลับมาเดินแล้วเริ่มขยับได้แล้วนะอย่างที่หมอบอกว่ามันต้องกายภาพช่วยเนาะ นึกภาพปะเออมันต้องกายภาพอะไรช่วยเนาะเพราะฉะนั้นหมอก็เลยไปหาวิธีหาอุปกรณ์มาให้
คุณหมอเลยไปหาวิธี
ให้คุณยายทำเพราะว่าให้คุณตาคุณตาก็ไม่ช่วยนะโอเคไหมเพราะงั้นอันเนี้ยหมอไปเช็คแล้วว่าอันเนี้ยมันจะช่วยได้มันจะช่วยทั้งแขนและขา เนาะแต่ช่วยหมอหน่อยเร็วหมดละ ดีใจไหมเนี่ยนี่หมออันนี้หมอซื้อมาให้เซอร์ไพรส์ เออเอาเอาขามาใส่นี่เร็วมา
เก้าอี้ต้องนั่งตรงนี้ค่ะนั่งตรงนี้
เออต้องสูงต้องนั่งขยับสูง
ค่ะเดี๋ยวอนุญาต
อ่ะนั่งอย่างนี้อ่ะ มา
อ่ะ
หมออุ้มนะครับโทษนะครับขออนุญาตหนึ่งสองอึ๊บ นี่อุ้ยนั่นก็ขยับได้เยอะแล้วนะเนี่ยเนาะ ตอนแรกมาเดินไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ยสุดยอด เออหิ้วข้างเลยใช่ไหมอ่ะตอนนี้ได้เวลาฟื้นฟูเอากลับมาแล้วอ่ะมานี่ นี่เอาขามา เอาขามาเออ ขามางี้ขาข้างนี้มา เออนี่ แล้วเฟอร์ไพรส์ต้องเกิดประโยชน์ด้วยนะครับเนี่ยอ้าวมือจับนี่ เดี๋ยวนะขยับนิดนึงนะขยับนิดนึงนะ แต่ว่าไหนเอออย่างนี้ได้ลึกไปหรอจึ๊บอ่ะอย่างนี้อ่ะ โทษนะเอาขาก่อนถ่ายช่วยช่วยหมอนะชึบเออได้ไหม พอได้ไหม ไม่เป็นไร ชึบโทษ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 อ่า
เร็วมากเลยค่ะใครเข้ามาแล้วก็
เออนี่ฮะนี่อ่ะอย่างนี้เอองี้
พิมพ์คอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ
งี้ งี้เออได้ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันต้องค่อยๆฝึกนี่มันมาไกลมากแล้วเนี่ยน้องเอาไปให้เขาฝึกด้วยนะ นะคะพยายามให้เขาฝึกอ่ะปึ๊บครับเพราะตอนแรกมันเดินไม่ได้เลยอ่ะตอนนี้มันจะขนาดนี้แล้วก็โอเคแล้วอ่ะ
อันนี้อ่าช่วยอะไรคะ
อ่ามันจะหลุดๆหน่อยปึ๊บอ่า
เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ
ใช่กล้ามเนื้อจะได้แข็งแรงกลับมานะฮะหมอให้กินโปรตีนไปกี่กี่กี่ฟองนะ วันละกี่ฟองนะเออ
วันละสาม
เออประมาณนี้ได้ไหมมันจะมันหมอว่ามันเบี้ยวโทษนะ เออมันต้องไม่เบี้ยวอ่ะอย่างนี้ได้ปะ
คุณลีฮัวบอกสวัสดีค่ะ
เออได้ไหม ได้ไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะค่อยๆขยับได้อ่ามันจะค่อยๆได้มากขึ้นเรื่อยๆ
คุณ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
อันนี้เท้าพยายามเหยียบ เท้าพยายามเหยียบ
ขออนุญาตนะคะ
เท้าเราไม่ปล่อยนะฟังหมอนะเท้าปล่อยปล่อย เอาเอาเท้าก่อนมือวางก่อนนะอ่ะลองเท้าก่อนนะอ่ะปึ๊บเอออย่างนี้นั่นแหละอ่ะอย่างนี้ได้ไหม
ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวถกกางเกงนิดนึงนะคะ
อ่ะแล้วฝึกทีละอย่างอ่า ฮะ
โอเคจะได้
โอ้โหอ่า
ไม่โปไม่โปได้อยู่
อ่านี้ได้ปะ ได้ไหม เออขยับยัง กล้ามเนื้อจะได้กลับมาลูก นี่หมอพยายามไปศึกษาหาวิธีมานะลูกนะ เพราะว่าคุณตาก็ไม่ช่วยยายก็ไม่ทำนวดเบาๆมันไม่กลับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันติดเตียงฝัดเอาหายแล้วมันไม่ปวดแล้วถูกว่ามันเดินขยับได้แล้วมันเริ่มได้แล้วถูกเปล่า
ไม่ปวดแต่ว่ายังเหมือนกล้ามเนื้อที่
กล้ามเนื้อตอนนี้ประกอบมาเนาะ
จ้า พอพอวันนั้นลองพัดเดินดูแล้วเข่ายังอ่อนอยู่
เออ เออเนี่ยแหละนี่แหละมันต้องเลยต้องใช้อุปกรณ์ช่วยละ
อ่า แต่ไม่ปวดแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้หมอให้เป็นของขวัญปีใหม่
ไม่ปวดแล้ว
จ้ะ
อุ้ยขอบคุณมาก
โอเคไหมเออหมอให้เป็นของขวัญปีใหม่ เนาะนะเอออ่ะ
ขอบคุณคุณหมอ
ลองเนาะอ่ะลองฟัน
ค่ะ
ชึบ ชึบฉันฉันไปซื้อให้มาให้เลยนะเธออ่ะเร็ว อ่านี่อย่างงี้อ่าอย่างงี้ได้ไหม ได้ปะได้ปะ
พอได้
เอออย่างงี้ได้ปะอ่ะเท้าพยายามนั่นดิแล้วถ้าสมมติอยู่บ้านต้องหาอะไรยึดไว้หน่อยนะ ล็อกไว้หน่อยนะเออ
อาจจะใช้เสื่อโยคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแล้วแต่ตอนแรกอ่ะเวลาฝึกแกต้อง เราอยู่แกใช่ปะต้อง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 มีเป็นเพื่อนนะเออ ไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยวมันลื่นนะครับ
ต้องใช้เสื่อโยคะรองพื้นก็ได้ค่ะ
อืม เออใช้เสื่อโยคะอะไรอย่างเงี้ยลองอ่ะ
แบบแบบไม่แผะ
มือขาได้ยัง ขาได้ยัง ได้แล้วเนี่ยเห็นไหมรู้สึกมีแรงยัง
จ้ะ
เออดีใจไหม
ดีใจ
หัวเราะ อ่ะมือมา
แล้วได้แค่นี้
เอามือมาอ่ะทีนี้เริ่มมือมา อันนี้เริ่มมืออ่ะลองดูที่มือไหวไหมอ่ะมือมา แขนตอนแรกมันไม่มีแรงเลยอ่ะได้ไหม นี่อย่างเท่อะ คนเห็นไหมฮะ
สนุกไหมคะคุณยาย
ปวดแล้วต้องหายปวดต้องกลับมาหายปวดอย่างยั่งยืนนะฮะทุกคนฮะ
ขอบคุณคุณหมอ
นี่ ดีใจไหม
ดีใจ
เออ ต้องมีอุปกรณ์ช่วยเสริมอ่ะอย่างนี้ได้ปะ
<laughs> คุณยายสนุก
ได้ไหม เอออย่างเงี้ยปั่นทั้งวันกูบอกเลยปั่นทั้งวัน
<laughs>
โอเคไหมลูก
โอเคมากเลยค่ะ
นะเนี่ยมันต้องมีมันไม่ไม่รู้จะทำยังไงนี่หมอคิดเรื่องไปยายชมทุกวันเลยนะว่าทำยังไงยายชมแบบ
จริงค่ะ
แรงกลับมาเนี่ยเออจนไปไปศึกษาไปดูงานวิจัยจนมาเจอไอ้เครื่องเนี้ย เนาะเพราะว่ามันต้องมันต้องหายเพราะมันมันปวดมันหายแล้วถูกป่ะแรงมันต้องมาด้วยเพราะตอนแรกแรงมันนึกว่าเพราะมันทับเยอะเส้นประสาททับเยอะแล้วไม่ต้องผ่า แล้วหลังจากนี้ต้องดูแลตัวเองแบบนี้ไปเรื่อยๆเข้าใจไหม
ค่ะ
และยาที่หมอแนะนำกินแบบนั้นไปก่อน
ค่ะ อ่าค่ะ
โอเคเนาะ คุณลูกมีคำถามไหม
ลูกมีคำถามว่าแล้วแล้วอ่าถ้า
อ่ะปั่นเร็วปั่นให้ลูกดูเร็วปั่น เออเร็วปั่น ขาด้วยขาด้วย เออ
มาฝังเข็มอีกไหมคะจำเป็นต้องมาอีก
คือถ้ามาอีกมันก็จะช่วยเพิ่มแรงให้เร็วขึ้น แต่ตอนนี้ถ้ามีอันเนี้ยอุปกรณ์เนี้ยมันก็ช่วยได้ทวีคูณคืออย่างที่หมอบอกเนาะหมอช่วยคนไข้ต้องช่วยหมอด้วย <laughs> ให้หายปวดแต่แรงไม่มาไม่ได้ ถูกเปล่าเออต้องมาเทเรื่องโภชนาการอีก ถูกป่ะที่บอกว่าต้องเพิ่มโปรตีนอ่ะ เออนะ โอเคไหม
ได้
ดีใจไหมดีเนาะ เออนี่ดีไหมชอบไหม ชอบไหมบอกลูกหน่อยเร็วชอบไหม
ชอบ
เออ เป็นของเล่นใหม่ เหมือนเด็กได้ของเล่น
เป็นเด็กน้อยตามเดิม
อะไรนะ
ดีไหมคะคุณยาย
เขาว่าแก่แล้วกลับมาเป็นเด็กน้อยอีก
ใช่กลับมาเป็นเด็กน้อยอีกเออดีค่ะ
กลับมาเป็นเด็กน้อย
เป็นเด็ก
<laughs> เหมือนตอนขี่จักรยานไปโรงเรียนดีไหมคะ
เออ อ่ะอ่าเนี้ยอ่ะทีนี้เราพร้อมกันดูดิไหวไหม
อันนี้เดี๋ยว
ถ้าถ้าไม่ได้เราต้องแยกแยกเราเราทำแยกกันก็ได้แต่ถ้าพร้อมกันลองทำดูอ่ะ
เดี๋ยว ปรับ ตรงนี้ไม่แน่ใจอาจจะปรับ
อ่านี่ได้ปะ
มา
ได้ไหมมันปรับได้ครับปรับได้
น่าจะปรับน่าจะปรับได้เดี๋ยวลองไขให้เหมาะกับคนไข้
อันนี้หมอไขมาบางส่วนละเดี๋ยวเราไปไขต่อที่บ้าน
ใช่
เออนี่ฉันไขเอง ไขให้เธอจะเกิดอ่ะโอเคไหม ได้ไหมได้เป็นของขวัญ
ขอบคุณคุณหมอ
หายแล้ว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  หายแล้วโอเคไหม
จ้ะ
โอเคไหมลูก โอเคไหมลูก
โอเคมากเลยค่ะ
แล้วดีเนาะดีเนาะเออบอกว่ามันมัน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณยาย
อะไรนะ
สัมภาษณ์เป็นแรงบันดาลใจ
เออ
มีคนมาดูเยอะเลย
คุณอยากจะพูดไหมเนี่ยพูดพูดได้ไหม
คุณยายน้ำตาจะไหลพูดได้ไหมคะ
มีน้ำตาจะไหลเลยเหรอเอ้ยของเด็กได้ของเล่นหรือเปล่าเนี่ย
อะไรก็ไม่
เด็กได้ของเล่น
ใช่คนท่านอื่น
เออนี่เพราะลูกมันจะพูดเก่งกว่าอ่ะ โอเคเนาะ
ได้ค่ะ
จ้ะ
เอาไปด้วยนะนะฮะ
เดี๋ยวไปไขเพิ่มนะคะพอดีระระดับ
นะฮะ ไปฝากไปไปไขเพิ่มถ้าถ้าระดับให้มันให้เอาเตี้ยลงกว่านี้ก็ได้
ระดับมันอาจจะไม่ ระดับให้เตี้ยลงกว่านิดนึง
มันปรับมันปรับได้มันมีช่องปรับ
ใช่
อ่ะมันมีนี่มันมีช่องปรับอยู่เห็นปะ
ใช่อันนี้มันเหมือนมันเขาไขมาสูงสูงสูงเกิน
เราไขตรงนี้แล้วเราก็เอานี้ลง เข้าใจปะเราเราไขตรงนี้แล้วนี้ลง
ให้ลูกชาย
เออ
ได้ให้เหมาะกับเก้าอี้
ไปฝากไปดูต่อด้วยนะแล้วก็ให้เขาทำด้วยนะจ๊ะ
ที่บ้านนะ
จ้ะ
ทำด้วยนะจ๊ะ หายแล้วแล้วต้องทำด้วยนะจ๊ะ ส่วนถ้าจะฝังเข็มเพิ่มบอกว่านัดห่างได้ละอาจจะอ่าที่เว้นสองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับคุณลูก เนาะโอเคปะตบมือแล้ว เออโอเคไปแล้ว อ่ะไปให้กำลังใจไปให้กำลังใจให้กำลังใจ
อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยว
ให้ลูกให้คนอื่น
ขออนุญาตสัมภาษณ์คุณยายนะคะเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนไข้ท่านอื่นนะคะ ของคุณยายชมมาจากไหนคะ
มาจากโคราชนะ
อ๋ออายุเท่าไหร่คะคุณยาย
แปดสิบนะ
แปดสิบนะคะอ่า โอเคมีอาการยังไงคะก่อนมาพบคุณหมอซัน
ก็มัน แขแขนขาอ่อนอ่อนแรง
อ่อนแรงอ่าฮะ
ไม่มีแรงไม่มีกำลัง
อ๋อเพราะว่าอะไรคะมันปวด
เพราะว่าเป็นไม่ปวดมึนชา
อ๋อมึนชา
ไอ้กระดูกเป็น
อืมเป็นมานานหรือยังคะ
ไอ้กระดูกทับเส้นนี่รับยาหมอกินนี่ก็ หลายเดือน
ยาหมอที่โรงพยาบาลหลายเดือน
มหาราช
อ๋อเอาไม่ต้องพูดชื่อค่ะ
นะ
<laughs> โอเคอ่าแล้วเป็นไงคะ
แล้ว
ดีขึ้นไหมคะ
ตอนรักษานี่เริ่มค่อยดีขึ้น
อ่าฮะอืม
แต่ตอนนี้ก็ ก้าวว่าเดินได้แต่ว่าแต่ว่า
นะมีแรงมากขึ้น
มากแรงขึ้นแต่ว่า เขายังอ่อนแรงอยู่หน่อย
อ่าโอเคแต่
พอพอเดินแต่ลองลองเดินดูแล้วจับเก้าอี้เดิน เข่ามันอ่อนเลยล้มก็เลยไม่กล้า
อืม อืมแต่ตอนนี้
ตอนนี้ก็มันก็คล่อง
สดชื่นขึ้นคล่องขึ้น
จากคล่องขึ้น
ตอนแรกเหมือนจะอุ้มลงมาเลยนะคะ
อุ้มเลย
อุ้มใช่ไหมคะ
ลูกลูกเขยอุ้มมาเลยตอนแรก
ลูกเขยอุ้มอืม
อุ้มสองครั้ง
แต่คุณยายใจสู้ ใจสู้
กะว่าต้องเดินได้นะคุณหมอ
อ่าตั้งเป้าหมายด้วยว่าถ้าหายแล้วก็จะไป
ถ้า
ทำบุญ
จะไปทำบุญถวายสังฆทานปีใหม่
อ่า
ถ้าเดินได้
แต่น่าจะได้แล้วเนาะน่าจะได้แล้วใช่ไหมคะ
กะว่าจะได้กว่าจะถึงปีใหม่
โอเค อ่ะคุณยายชมอายุแปดสิบส่งกำลังใจให้กับคนที่มีอาการแบบนี้หน่อยค่ะ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง ลูก ลูกไปยังลูกถ่ายรูปกับลูกด้วย หนึ่งสอง ผมมันไม่เห็นนะ หนึ่งสอง
โอเค
แอบถ่ายรูปกับลูกหน่อย
ได้
หนึ่งสอง
ส่งกำลังใจให้กับคนไข้ที่มีอาการแบบนี้อยู่ให้หน่อยนะคะคุณยาย
จ้ะ
ปวดได้ก็หายได้
ไม่เป็นไรอ่ะคุณยายเขาพูดไม่
ลืมตาได้ก็หายได้นะ
อ่าไม่เป็นไรค่ะ
ค่อยเป็น เออแต่เขาดีก็ดีขึ้นแล้วแต่ลูกสาวเขาอ่ะเนี่ยแหละน่าจะดีใจ
ดีแล้วเนาะ ได้เลยคุณคุณลูกสาว
สัมภาษณ์ลูกสาว
ดีใจไหมคะดีใจไหมคะ
ดีใจมากเลยค่ะคุณแม่อาการดีขึ้นมากเลย
ดี โอเค
ฝากเป็นกำลังใจให้คนไข้ท่านอื่นๆด้วยนะคะค่ะ
ขอบพระคุณค่ะได้ค่ะงั้นเดี๋ยวคุณยาย ออกกำลังกายโชว์แล้วก็เดี๋ยวปิดไลฟ์ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไขดีกว่าหนูว่านะคะโอเคได้ได้ค่ะอันนี้เดี๋ยว ยกขึ้นรถให้นะคะขอบพระคุณนะคะ
จ้ะ ขอบคุณมาก